ได้นะเห็นแม่พอต้องว้าหลายได้หาเดี๋ยวไปเห็นแม่นาจะต้องพาบึกเด้ บึกเด้ บึกเด้สุดเทเมียความก็ต้องเอาเลยคอยจะมองทำพื้นบาเป็นตาขาจะหาเวลาอุ้มแม่นาพอแม่นาถือมางามแต่น้องพอจะขาพอดีกูในคืนที่หุ่นเดียวกันอยากสิขอจะพักกันออก หัวใจลายลูกทว่าให้ลุงแม่นาคือน้ำลายติดคอแม่นาแม่เมียพออายุน้อยยังพอรอรับ ลูกหญิงดินดินจริงน้องทำไมมีพ่อบอกลูกกันเบา จะพาเอ๋พ่อกับเราหลวงเอาลูกสองไม่ แม่นาผมงามขนาดทุ่งตลาดน้ำกับอาจินเดี๋ยวองค์ทวดลงสิ่งพูดเบาจริงจริงของควายและกับหมอรักจะมันเยอะจะฟังเอาหนีว่าทางผู้ก็ได้แต่กันทางถ้าเสียเก่งเขาเรียวเพื่อกันเที่ยวกันใจผู้นำยาความสว่างโอ้ยคุณนางตาให้ไปกัน ยามทำนักจันพอต้องเสียยากขึ้นไปตอนนี้ถูกเสียงแจง จะแกงให้พ่อเราดิเป็นเดือนปีหนีเลยก็ตามอยู่กับแม่น้ำผมงามแต่อยากจะอยากหรือประนามให้ตายแม่น้ำผมมีเสน่ห์ให้ความเคยได้จับจิตจับใจ พ่อแม่พ่อแต่ลูกไม่ฝังใจไม่พอ พ่อเราก็แก่แล้วนะแม่น้ำกำลังยังที่ไม่พอ เราหนุ่มรอความชอบแม่น้ำไม่มองก็คงพอใจพระจอฟังเอาบทยาสุใจแม่น้ำหาอะไร คัดอะไรแม่น้ำก็เกิดลงทุนกล้วยแต่งเอาข้าวของฝันกระทองฝันใฝ่คือว่าก็เข้าในป่าหาคนอยากพอพบสิ่งในรักยังสักครั้งเพราะเผลอยังได้ที่หลับกินยาร้อนคุณสั่งนารักคือบักที่ตัวไม่ได้ไม่ได้ทุกคน ทุกคนกันไหมเธอจ้าคุณแม่อาจิตหาว่าเราเธอ แม่เอ๋ยแม่แก้เบิร์นยกทัพเทินคงสุขราคาพอเผลอเจอกันที่ไหมรักใจขอจงเมตตาเพียงแต่จะพูดไปพูดมาไม่เอ่ยไม่น่าจะพาไปกันท่านคุณตาน้ำใสจะว่าดูคุณแม่นางตาเจ้าจริงๆของจริงเมียพี่จะทำเอ้ยขอกับเธอเมียขอจะทำอย่าให้เป็นเด็กกับรอกันเลยคุณนะ รอกันเลยคุณนา เสน่ห์แม่นาคเขียนไว้ประมาณ30 กว่าปีแล้วครับพี่น้องนะครับ เอามาล่ำที่ให้เราได้ฟังกันนะครับ จากนักดนตรีเล่นได้ดีๆครับอาจารย์ครับไว้ ขอบคุณครับ ขอบคุณรอยยิ้มนะครับพร้อมโดยเสียงปรบมือ และเจ้าของรางวัลน้ำใจ10 นิ้วพ่อใหญ่พรชัยสารบรรณครับพี่น้องครับศิลปินอาวุโส นะครับซึ่งอยู่วงการนี้นะครับมา40 กว่าปีครับพี่น้องนะครับ อยู่กับหมอลำนะครับหลายวง นะครับ ชีวิตที่เร่ร่อนนะครับ เป็นเวลาระยะอันยาวนานนะครับ ฉะนั้นแล้วมีแต่สร้างความสำราญ สร้างลูกสร้างหลานนะครับ ผมเป็นนักเขียนที่ไม่ใช่คนจนผู้ยิ่งใหญ่นะครับ เป็นนักเขียนคนจนที่มีแต่ให้ ให้ลูกให้หลาน ให้ความฮู้นะครับ กับปุถุชนนะครับ เยาวชนของเฮาที่มักทำการร้องการลำ มื้อนี้ได้รับเกียรติจากกลุ่มพลังบวกนะครับ ถ้าเขตอำเภอภูเขียวของเฮานะครับ ก็ต้องที่เสี่ยยศ ภูเขียว ผู้ผลิตน้ำนะครับ ที่พี่น้องรู้จักกันดีนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับ ได้รับเกียรติขึ้นทางด้านหน้าเวที มื้อนี้เป็นการไลฟ์สดไปทั่วประเทศและทั่วโลก ตามที่ผมเว้านะครับ ตั้งแต่ช่วงแรกนะครับ บ้านเฮาสิมีเกียรติมีศักดิ์ศรี นั่นคือความม่วนและความสวยงาม วัดของเราจะมีคนมาทำบุญ บ้านของเฮาอำเภอภูเขียวนะครับ หรือว่าบ้านโนนงามของเฮาสิมีผู้นะครับ มาเฮ็ดบุญมาเที่ยว นั่นคือปุถุชนนะครับ อย่างพวกเราเยาวชนนะครับ รุ่นลูกรุ่นหลาน พร้อมด้วยอีพ่ออีแม่นะครับ ให้ความสำคัญนะครับ กับบ้านเมืองของเฮาเด้อ มื้อนี้นะครับ ถ้าหากว่ามีอิหยังเกิดขึ้นครับ สิ่งที่เสียจะไปทั่วโลกและทั่วประเทศนะครับ เมื่อจัดงานสิบ่มีผู้มาเที่ยว และวันนี้พ่อใหญ่พรชัยครับ ได้รับเกียรตินะครับ ให้พาลูกพาหลานทางด้าน สปป.ลาว ศิลปินเด็กคนนี้นะครับ ซึ่งผ่านอุปสรรคมามากมายนะครับ หลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคำครหานินทา คำดราม่าอะไรต่างๆนั้นนะครับ กลุ่มพลังบวกของเราพร้อมด้วยแม่นกน้อยอุไรพรนะครับ ได้อุ้มชูเธอไว้ และวันนี้เราขอฝากอนาคตของศิลปินจาก สปป.ลาวคนนี้ ถึงแม้ว่าชื่อเสียงของเธอจะไม่โด่งดัง บทเพลงยังไม่โดนใจก็ไม่เป็นไรครับ แต่เราขอฝากไว้ในอ้อมใจของท่านว่าสักวันหนึ่งความฝันของเธอที่ข้ามโขงมาสู่ผืนแผ่นดินสยามของเรานั้น จะได้รับแรงใจและแรงเชียร์ แรงศรัทธา ความฮักความเมตตาจากพี่จากน้องนะครับ ฝั่งไทยของเฮา นี่คือศิลปินจาก สปป.ลาว คำหล้า ลำละครครับพี่น้องครับ
บังเพิ่นบ่